เหตุผลที่ทำไมพนักงานการไฟฟ้าหรือคนทั่วไปต้องซื้อประกันเพราะอะไร
ซื้อเพื่อความคุ้มครองค่ะพี่
ฮะ
จ้า
แล้วถ้าไม่ซื้ออ่ะ
ถ้าไม่ซื้อคนข้างหลังล่ะคะพี่ถ้าเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะพี่
ไม่เห็นมีเลย ข้างหลังไม่มีอ่ะ
มีสิคะพี่อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เราอย่างเงี้ยค่ะพี่คนที่เรารัก
นะ อ๋อบอกคนข้างหลังก็เลยหันไปข้างหลังไงเออ
มีประกันชีวิตไว้มันก็เป็นอะไรที่เอาไว้คุ้มครองเวลาเราเกิดอุบัติเหตุล้มหายตายจากคนรุ่นหลังก็จะได้มีอะไรเป็นหลักประกัน
อ๋อก็เลยซื้อไว้
ซื้อไว้
แล้วทำไมไม่
ก็อยากให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงกับประกันในชีวิต
แล้ว
เพราะว่าเราอะทำงานแบบนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
นะ เออ นะ
ตกเสาเงี้ย
ผมไม่ปีนผมไม่ปีนผมไม่ปีน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ทำงานครับน้องมาทำอะไรอ่ะ
หนูมาขายประกันค่ะ
ประกันจากอะไรอ่ะ
ของกรุงไทยแอกซ่าค่ะ
ทักทายท่านผู้ชมหน่อย
หนูมามอบความคุ้มครองค่ะให้พี่ๆไฟฟ้าค่ะ
พนักงานการไฟฟ้านี่เป็นกลุ่มเป้าหมายของน้องเหรอ
เป็นกลุ่มเป้าหมายทุกที่ค่ะ
แล้วไอ้ที่จะมาขายประกันพี่เนี่ยคือมันเป็นอะไรยังไงอ่ะ
ก็เป็นตัวประกันเงินออมค่ะคุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายค่ะ
เออ
ดูแลให้ฟรีๆเลยนะคะ
ดูแลฟรีๆอ้าวงั้นพี่ก็ไม่ต้องจ่ายแล้วดิ40,000เมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ ก็ดูแลโรคร้ายคุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายให้ฟรีๆค่ะพี่
อ๋อมันดียังไงอ่ะ
ใช่ค่ะก็ดีตรงที่ว่าปกติแล้วโรคร้ายแรงพวกนี้ค่ะเราซื้อเพิ่มเติมเนาะพี่เนาะ
เออ
แต่วันนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ ก็เหมือนเราแถมความคุ้มครองให้ฟรีๆเลยเกี่ยวกับโรคร้ายแรง
อืม เออ
จ้า
คุ้มครองยังไงบ้าง
คุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีตรวจเจอโรคร้ายแรงก็จ่ายที่ 100%เลยค่ะทำทุนล้านหนึ่งก็ได้ที่1 ล้านบาทค่ะ
เออเหตุผลที่ทำไมพนักงานการไฟฟ้าหรือคนทั่วไปต้องซื้อประกันเพราะอะไร
ซื้อเพื่อความคุ้มครองค่ะพี่
ฮะ
จ้า
แล้วถ้าไม่ซื้ออ่ะ
ถ้าไม่ซื้อคนข้างหลังล่ะคะพี่ถ้าเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะพี่
ไม่เห็นมีเลย ข้างหลังไม่มีอ่ะ
มีสิคะพี่อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เราอย่างเงี้ยค่ะพี่คนที่เรารัก
นะ อ๋อบอกคนข้างหลังก็เลยหันไปข้างหลังไงเออ
คนข้างหลังหมายถึงคนที่รักเราและเรารักอะค่ะพี่คนที่รักเราและเรารักอะค่ะพี่
อ๋อ คน อ๋อ คนข้างหลังหมายถึงคนที่เรารักและรักเรา
จ้าใช่ค่ะพี่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครคือคนที่รักเราอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่แน่นอนล่ะค่ะพี่ยังไงก็ต้องรักลูกมากๆจ้า
เหรอ อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครคือคนที่เรารักอ่ะ
ก็แน่นอนล่ะค่ะพี่คนของใจยังไงก็ต้องมีทุกคนอยู่แล้วใช่ค่ะพี่
เหรอ อ๋อถ้าเกิดว่าต้องรอกรมธรรม์อนุมัติเรียบร้อยถึงจะเริ่มคุ้มครองใช่ไหม
ใช่ค่ะมีระยะรอคอยนะคะ
สมมติ อ๋อมีระยะรอคอยด้วยคือถ้าทำแล้ว
จ้า 90 วันค่ะ
ต้องเกิน90วันถึงจะเริ่มคุ้มครอง
จ้า
อ๋อถ้าวันที่89ก็ไม่ได้
วันที่89ก็ไม่ได้ค่ะเพราะยังไม่ถึง90วันค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จ้า
ของพี่นี่มันเป็นโปรเขาเรียกว่าแพ็กเกจอะไร
ตัว IQ ค่ะคุ้มครองโรคร้าย
IQ IQ คุ้มครองโรคร้ายคุ้มครองยังไงอะ
คุ้มครองกรณีเราตรวจเจอโรคร้ายเนาะพี่เนาะ
เออ
กรณีตรวจเจออย่างเช่นพวกโรคมะเร็งฮีทสโตรกอย่างเงี้ยค่ะตับวายไตวายพวกนี้ค่ะแล้วก็โรคสมองเสื่อมกรณีตรวจพบเจอฝั่งนี้นะคะพี่ทำทุนไว้ที่1 ล้านค่ะเราก็จ่ายเช็คให้ที่1
เออ
ล้านบาทเลย
อืม
แล้วก็ตรวจเจอจ่ายจบปิดโครงการไม่ต้องส่งต่อค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ต่อให้เราทำ
อ๋อ
เบี้ยไปได้แค่ปีเดียวก็ช่างค่ะเราก็จ่ายที่1
เออ
ล้านบาทแล้วก็จบปิดโครงการเลยไม่ต้องส่งต่อ
อ๋อ
ใช่ค่ะไม่เป็นอะไรก็ดีค่ะพี่เป็นเงินเก็บของเราทุกบาทเลย
เป็นเงินเก็บด้วยเป็นเงินออม
ใช่ค่ะ
แล้วจ่ายแต่ละปีนี่จ่ายแค่20 ปี
ใช่ค่ะก็คุ้มครองยาวๆเลยเหมือนตลอดชีพอะค่ะพี่
อ๋อ 20 ปีเนี่ยไม่ได้มีดอกเบี้ยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อเป็นเงินต้นอย่างเดียวเลย20 ปี
ใช่ค่ะ เบี้ยคงที่ไม่มีปรับเพิ่มค่ะ
อ๋อ เบี้ยคงที่ไม่มีปรับเพิ่ม
จ้า
จ่าย20 ปีคุ้มครอง1 ล้าน
ใช่ค่ะจ่าย20 ปีคุ้มครอง1 ล้านค่ะ
คุ้มครอง80 ปีใช่ไหมถูกต้องไหม
คุ้มครองจนถึง85 ค่ะ
คุ้มครองจนถึง85
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เหมือนตลอดชีพอะค่ะ
คือถ้าอายุครบ85ปุ๊บจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเหรอ
ใช่ค่ะพี่
นะ
มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา
เอาแล้วสมมุติว่าถ้าทำอยู่แล้วเป็นอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์ก็คนข้างหลังเราค่ะพี่ยังอยู่ได้เคลมใช่ค่ะพี่จ้ะ
แล้ว อ๋อได้เคลม อ๋อก็คือ ระหว่างที่จ่ายเนี่ยตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่20เป็นอะไรไปซะก่อนก็คือว่าไอ้ตัวนี้ก็คือปิดยอดเลย
ค่ะ จ้ะปิดยอดเลย
เอาเงินมาให้เลย1 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
อ๋อ1 ล้านบาท
ไม่ต้องส่งแล้วนะคะ
ไม่ต้องส่งแล้ว
จ้า
อืมสมัยก่อนเคยเจอแบบว่าสมัครไปแล้วพนักงานลาออกนะ
เมื่อก่อนน่ะใช่ค่ะพี่แน่นอนเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ หนึ่งเลย พวก ยังไม่ได้ทันสมัยมากมายเนาะพี่เนาะติดต่อก็ยากตัวแทนก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วก็ระบบมาตรฐานอะไรทุกอย่างก็ยังไม่ได้แบบดีเหมือนทุกวันนี้
เออ อืม
ติดต่อก็ง่ายทุกวันนี้ตัวแทนก็เยอะค่ะพี่หนึ่งเลยถ้าหนูลาออกเนาะยังไง หลักๆแหละที่ผู้จัดการหนูก็มาขึ้นผู้จัดการอยู่ที่นี่ได้หลายปีแล้ว4-5 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เป็นผู้จัดการดูแลแล้วก็เป็นน้องๆในทีมงานที่มาด้วยกันนะคะพี่ดูแลได้ต่อ
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่โดนทิ้งนะ
จ้า
มีอะไรอยากจะฝากบอกท่านผู้ชมไหมเกี่ยวกับเรื่อง คนไม่ค่อยเห็นความสำคัญของประกันเขามองว่ามาตื้ออะ มาขายของมาอะไรเงี้ยคนเขามองว่า ซื้อประกันก็เหมือนเอาเงินไปกินเปล่าอะไรเงี้ยผู้บริโภคเสียเปรียบอะไรมีอะไรจะบอกเขาไหมแนวคิดเราคิดว่าไง
ถ้าลูกค้าคิดแบบนั้นก็ไม่แปลกเนาะพี่เนาะแต่ว่าพี่อย่าลืมนะคะพี่ขนาดรั้วบ้านเรายังมีตั้งสี่ด้านเลยเนาะพี่ชีวิตคนเราล่ะค่ะพี่คนข้างหลังจะอยู่ยังไงล่ะคะพี่ถ้าขาดเสาหลักของเราอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ต้องมีทุนชีวิตไปให้เขานะพี่เนาะ
เออ
ใช่คนข้างหลังก็จะอยู่ได้อยู่ดีก็อยู่ที่เรานี่แหละค่ะพี่ถ้าเราไม่เริ่มหาตั้งแต่วันนี้เราจะไปหาตอนไหนล่ะคะพี่
อืม
ใช่ไหม
พอดีเพื่อนร่วมงานสมัครไปหมดแล้วครับเหลือผมไอ้เพื่อนร่วมงานก็เชียร์จังเลยว่าสมัครเถอะสมัครเถอะไม่รู้ว่าเขาหวังดีกับเราหรือว่าเขาหลงเสน่ห์น้องนะ มาสปอนเซอร์เราใหญ่เลยมาชวนเราทำยอดให้น้องก็ใหญ่เลยไอ้นี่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 ครับเนี่ยเชียร์ใหญ่เลยเนี่ยไอ้คนเนี้ย หันหน้ามาสิ นะ เนี่ยเออนี่แหละ ไอ้คนนี้แหละครับชวนใหญ่เลยเชียร์ใหญ่เลยชวนเชียร์ผมทำประกัน
เฮ้ยเนี่ยดีดี
เออดียังไงดียังไง
คุณประกันกับราคาที่จ่ายไปเนี่ยถือว่าเหมาะสมกันดีแล้ว
เออ เหรอ
แล้วน้องก็
ทำไมไม่ทำคนเดียวอ่ะมาชวนผมไหม
มีส่วนลดแล้วก็มีของแถมให้สมนาคุณอีกหลายรายการ
เหรอ สมนาคุณ อะไรอะอะไรมั่งอะ
ก็จะมีขนมมาตรวจเยี่ยมทีไรก็จะมีขนมมาฝากตลอดเวลา
เหรอ มีขนมอ่ะขนม แล้วขนมอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เออ แล้ว
อะไรวะ
คิดนาน
เออโอริโอ
เออ เออแล้วถ้ามันดี
ดีดี
ทำไมไม่สมัครเองคนเดียวมาชวนผมไหม
สมัครไปแล้ว
แล้วทำไมไม่
ก็อยากให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นคงกับประกันในชีวิตเพราะว่าเราอะทำงานแบบนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิด
แล้ว แล้ว เออ เสียงอะไรอ่ะ
สิ่งต่างๆเพราะว่าอุบัติเหตุ
นะ
ตกเสาอย่างเงี้ย
ผมไม่ปีนผมไม่ปีนผมไม่ปีน
อ๋อไม่ปีนก็อาจจะโดน
เออ โดนอะไรอ่ะ เออ
อากาศร้อน
การร้อนผมก็ไม่ออก
อาจจะมี pressure จากผู้ใช้ไฟเวลาไฟเสียอะไรเงี้ยอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวอาจจะเราอาจจะ
เออ ผมก็ไม่คุยผมก็
ไม่คุย
เออแอบอยู่ข้างหลังพวกเออเสียงอะไร
ถ้าอย่างนั้นก็ดีมีทุนประกันให้คนข้างหลัง
คนไหนอ่ะ
ถ้าเกิดเราเป็นอะไรก็ไม่ต้องปาก
ไม่เห็นมีใครเลยข้างหลังอ่ะ
โอเคตามนั้น
ไหน ได้มันดีขนาดนี้ทำไมไม่ทำเองคนเดียวอ่ะ
ทำไปแล้วแนะนำ
น้องเขา
รายละเอียดของกรมธรรม์ละเอียดดี
เออ
ทำให้เราเข้าใจง่าย
น้องเขาน่ารัก นิสัยดีก็เลย
ใช่ใช่ใช่
ซื้อ
ก็ดู
โฟกัส น้องเขาหน่อยครับ ให้เห็นคนนี้ด้วย
ความคุ้มครองแล้วมันก็ครอบคลุมในชีวิตประจำวันเรา
ยังไงครอบคลุมยังไงอ่ะ
โอ้โห โอ้โห จะตอบยังไงล่ะเนี่ย
เอา
มันหลายอย่างไง
อืม
เรื่องโรคที่เราอายุเยอะขึ้นไป
อืม
ทุกๆปีทุกปีอาจจะมีโรคอะไรเกิดขึ้นมาโดยที่ ไม่คาดคิด
อืม
ซึ่งเรามีกรมธรรม์ประกันภัยตัวนี้ไว้ ก็ทำให้เรา ไม่มีผลกระทบมาก
อืม
ในเวลาที่ต้อง เข้ารับการรักษา
อืม
เพราะกรมธรรม์จะมีทุนประกันให้สูง
อืม
โดยปกติอย่างผมเนี่ยทำประมาณ700,000 บาท แล้วอย่างอายุน้อยๆอย่าง คนข้างๆเนี่ยก็ทำทุนประกันล้านกว่าก็ถือว่า ค่อนข้างจะครอบคลุมกับการรักษาโรค ในปัจจุบันละ ประมาณนี้
เออ
ครับ
อืมใครสนใจจะซื้อประกันนะครับของ krungthai-axa นะฮะชื่อน้อง
น้องโรสค่ะ
อ่า
ฝากด้วยนะคะพี่ๆค่ะ
ทุกคนดูก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ เนี่ยพนักงานอยู่เพียบเลยตอนนี้ โดนขายของอ่ะวอเข็มสนใจขายเอ้ยซื้อไหม
อ๋อผมมีเอ็กซ่าสองตัวแล้วครับ
มีเอ็กซ่าสองตัวแล้วเอ้าถามหน่อยทำไมพี่ซื้อ
โอ้
พี่ครับ
ทำไมซื้ออะครับ
เออทำไมพี่ถึงซื้อ
ก็เพราะว่าพนักงานขายเขามาชวนให้ซื้อก็เลยซื้อแต่มีไว้ก็อุ่นใจ
แล้ว ถ้าเขาไม่ชวนจะซื้อไหม
ไม่ชวนก็ไม่ได้ซื้อครับ
อ้าวแล้วชวนทำไมซื้อง่ายอ่ะ
เอาก็ตอนนั้นก็เขาอยากให้เรามีประกันชีวิตที่มีคุณภาพถูกไหม
เหรอ
อ่า
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ถูกไหม อ่ะแล้วไม่ทำไมพี่ถึงซื้ออ่ะความคิดอ่ะ คุณ
ก็มองแล้วก็มีประกันชีวิตไว้มันก็เป็นอะไรที่เอาไว้คุ้มครองเวลาเราเกิดอุบัติเหตุล้มหายตายจากคนรุ่นหลังก็จะได้มีอะไรเป็นหลักประกัน
อ๋อก็เลยซื้อไว้
ซื้อไว้
ดีปะ
ก็ยังไม่ได้ใช้งานเลย
รู้สึกดีไหม ยังไม่ได้ใช้งานเลย <laughs> เป็นประกันชีวิตหรืออุบัติเหตุ
มีสินเกษียณตัวหนึ่ง
เหรอ
ก็แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นประกันชีวิตจ่าย10 ปี
เหรอของแอคซ่าเนี่ย
ถูกต้อง
อ๋อของกรุงไทย-axa ซะด้วย
ใช่
อ๋อ
สินเกษียณ
เหรออืม รู้สึกดีอะ
นั่นแหละมีสองตัวนี้อยู่ทุกวันนี้ก็ยังจ่ายอยู่
มี ยังจ่ายอยู่อืม
ยังไม่ปิดยังไม่ปิด10 ปีอีก4 ปีแต่สินเกษียณยังอยู่
อ่า อืม
ใช่มันเขาไม่มีขายแล้ว
แล้วคนในโซเชียลเนี่ย
โซเชียลโซเชียลโซเชียลไม่ใช่น้ำเชี่ยว
โซเชียล คนในโซ คนในโซเชียลเนี่ยเขาชอบบอกว่าประกันน่ะ ไม่ต้องไปสมัครแม่งหรอกกินเงินเราเปล่าๆมีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่ซื้อประกันน่ะที่
เอา เอาจริงๆนะมันแล้วแต่ความคิดคนถ้าเราไม่ได้โง่ไม่ได้ฉลาดถ้าซื้อประกันก็คือเราก็ต้องมีทุนก่อน
แบบ อืม อืม
ถ้าเราไม่มีเงินเหลือเราจะไปซื้อประกันได้ไงแค่กินใช้ก็หมดแล้วประกันก็อาจจะดีกว่าดอกเบี้ยหน่อยนึงแต่ว่ามัน
อืมอืม
ที่สิ่งที่ดีกว่าคือเรื่องความคุ้มครองเวลาเกิดอะไรที่เราไม่คาดฝัน
อ๋อ ครับอืมก็คือว่า มันอยู่ที่มุมมองนะครับทุกคนนะ
ใช่
เนาะคนซื้อไม่ได้โง่แค่เขามีแผนการเงินที่ดี มีนึกถึงคนข้างหลังใช่ไหม
เอาไว้ลดหย่อนภาษีประจำปีได้ด้วย
เนาะ เออไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
เราจะเสียภาษีให้รัฐบาลเยอะๆทำไมในเมื่อเรารู้สึกว่าเงินของเราเขาไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น
คือ คือ เออ นะ นะเออเออ
ไม่ได้พูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่นนะติดโป๊ะนะครับทุกคนนะครับ หลายคนงงว่ามันลดหย่อนภาษียังไงอ่ะพี่ไอพี่มันลดหย่อนพี่ยังไงบ้างหลายปีที่ผ่านมา
ก็เวลาเรากรอกข้อมูลในกรมสรรพากรเราก็กรอกข้อมูลเรื่องประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพ
อืม
เราก็กรอกตัวเลขไปมันก็จะลดหย่อนตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเสียภาษีอย่างตอนแรกผมเสียภาษี5%มันก็ลดได้แค่5%ถ้าเสียภาษี10%มันก็ลดช่วยลด10%แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะต้องดูว่า เงินได้เราเท่าไหร่ถ้าเราเงินได้มากๆเราก็จะต้องเสียภาษีเยอะอยู่แล้วได้เงินมากก็ต้องเสียมากได้เงินน้อยก็เสียน้อย
อืม อืม อืมก็คือว่าพอเรายื่นปุ๊บเงินมันจะเข้าบัญชีเราใช่ไหมไอ้ที่ว่าส่วนที่ลดหย่อนอะ
ก็รอกรมสรรพากรก็ตรวจก่อนสิเขาตรวจยังไม่เขายังไม่ตรวจเราจะ
อ๋อเราก็ตรวจก่อน อ๋อ อ๋อต้องตรวจก่อน
รู้ได้ไงว่ายื่นผ่านไม่ผ่าน
อ๋อต้องรอดูด้วยว่ายื่นผ่านไม่ผ่านแต่ถ้าผ่านเงินจะเข้าบัญชีเราเองใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องพร้อมเพย์เข้าทางพร้อมเพย์
อ๋อเข้าพร้อมเพย์เลยนะแจ๋วแจ๋วแจ๋วอ๋อก็คือว่าประเด็นหลักที่พี่เขมเขาซื้อประกันของกรุงไทย-axa เนี่ยหนึ่งเลยเป็นหลักประกันของคนข้างหลังใช่ไหมพี่สองเลยก็ได้ลดหย่อนภาษีอันก็เลยสนใจ ถ้าเกิดไม่มีสองข้อนี้คือไม่ซื้อแน่นอนใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋อ เนาะจะได้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณพี่เขมมากครับสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้
มันก็เหมือนกับว่าเรา เอาเงินประกันเนี่ยเราซื้อความเสี่ยงไว้ที่40,000แต่ประกันนะเขาเสี่ยงกับเราอยู่ที่1 ล้านทุกวินาที มันกลายเป็นว่าเรา40,000ของเราเราก็เหมือนคิดเล่นๆก็เหมือนเราเก็บเงินนะครับพี่
เออ
เก็บเงินเหมือนแบบว่าเก็บในธนาคารนั่นแหละแต่แค่เราแบ่งมาเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งในรูปแบบประกันชีวิต เพราะว่าปกติถ้าเราเก็บในรูปแบบธนาคารน่ะมันก็ดีพี่แต่มันจะไม่มีความคุ้มครอง แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบอีกประกันชีวิตอีกทางหนึ่งอ่ะมันจะมีความคุ้มครองให้กับเราแล้ว เอาง่ายๆเหมือนเราผ่อนเงินล้านเลยเหมือนเราผ่อนเงินล้านแต่แค่เราผ่อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรมา เงินล้านเนี่ยเขาจ่ายให้คนข้างหลังแน่ๆอยู่แล้ว
อืม
ใช่แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลยมันก็เป็นเงินเก็บเราแต่สิ่งที่โชคดีไปกว่านั้นคือ สุขภาพเราดี เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เคลมถูกไหมพี่ถ้าเราไม่ได้เคลมเราไม่ได้ตายเงี้ย นั่นแหละ เราถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว60 70ไม่เป็นไร
อืม
เนี่ยแหละอันเนี้ยบางทีคนเราเป็นมะเร็งตั้งแต่อายุ40 50มีเงินไป10 ล้านยังซื้อไม่ได้เลย เรา70เราไม่อาจจะไม่มีไม่ถึงล้านแต่มีเงินพอกินพอใช้แต่ เราสุขภาพแข็งแรงอันนั้นดีกว่า แต่ถ้าเกิดของพี่ไฟฟ้าผมมองว่าหนึ่งคือมันภาษีเก็บเงินทุนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับคุ้มครองโรคร้ายเพราะทุกวันนี้โรคร้ายมันค่อนข้างระบาด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเร็ง โรคสโตรกโรคปอดอะไรก็ตามเนี่ยคือพวกนี้คือมัน เราไม่รู้นะอนาคตมันจะมีอะไรมาอีก
อืม
ใช่แต่ขนาดโควิดที่ว่าเป็นกันง่ายๆนะยังตายกันเยอะนะ
ครับ
เหมือนจะไม่เป็นโรคเล็กๆเหมือนจะเป็นโรคที่แบบไม่ใช่อะไรนะแต่ตายกันโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ เนี่ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้ามันจะมีโรคอะไรมาอีก ใช่อย่างน้อยเนี่ยเราทำในวันที่สุขภาพเราแข็งแรงที่สุดจะดีกว่า
เอออยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมช่องผมบ้างครับ
คือผมมองว่าคนเราควรจะมีทุนประกันชีวิตให้กับตัวเองอ่ะอย่างน้อยนะครับสักล้านหนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือ คนเราเนี่ย เรามีคุณค่าอยู่แล้วเพราะว่าเราเกิดมาครั้งหนึ่งบางทีเราสร้างทุกอย่างเลยเรามีทั้งบ้านเรามีทั้งรถ มีทุกอย่างแต่เราไม่มีทุนประกันให้กับตัวเองทั้งที่เราเป็นคนสร้างทุกอย่าง อย่างนี้ผมก็อยากจะบอกว่าคือ ประกันนะครับมัน ข้อดีมันก็มีครับอยากให้หันมาแบบทำกันเยอะๆเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย คนที่เราให้ผู้รับผลประโยชน์มันก็ไม่ใช่ใครนอกจากคนที่เรารักนั่นแหละครับพี่
คิดยังไงถึงมาขายประกันให้กับพนักงานการไฟฟ้าครับ
ก็หนึ่งเลยเนาะพี่เรื่องของสวัสดิการเนาะอย่างที่รู้กันแหละสวัสดิการที่พี่ไฟฟ้าดีอยู่แล้วแต่ไม่ได้ควบคุมทั้งหมดนะคะพี่ หนึ่งเลย สิ่งที่ขาดคือเป็นสวัสดิการชั้นที่สองของพี่ๆเขา ในส่วนไหนรู้ไหมคะส่วนของอย่างเช่นถ้าตรวจเจอโรคมะเร็งอย่างนี้เนาะพี่เนาะแน่นอนแหละบิลก็จ่ายแค่ตามใบรับรองแพทย์หมอ นอกเหนือจากนั้นน่ะ ทางใบรับรองแพทย์แล้วนอกเหนือจากใบรับรองแพทย์แล้วก็ไม่ได้จ่ายเราจะได้จ่ายตังค์ตัวเองแน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่เราเก็บมาอย่างเงี้ยค่ะพี่ อนาคตลูกเอยหรือว่าเงินเก็บเราเก็บมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ย ถ้าเราได้เอาออกมาใช้กับตรงเนี้ยยังไงก็แน่นอนค่ะนะอาจจะเพียงพอแต่มันไม่ได้เหลือเลยถ้าพี่เขามาเก็บเงินกับแบบประกันชีวิตเนาะพี่เขาก็จะเหลือเงินในส่วนนี้เหลืออนาคตลูกเหลือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่แพลนไว้ เพราะถ้าเป็นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยแน่นอนอย่างใส่ คีโมพวกฉายแสงอย่างเงี้ยค่ะพี่สวัสดิการเขาไม่รับรองอยู่แล้วตรงนี้ค่าเฝ้าไข้ค่าที่พักค่าเดินทางบ้างเบิกไม่ได้อยู่แล้ว ก็จะได้มาเสียกับตรงนี้ค่ะพี่ก็เลยเลือกถือสวัสดิการตัวเนี้ยค่ะมา ให้พี่ๆสวัสไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่ไม่ทำเขาติดอะไรครับที่เขาไม่ทำไม่ซื้อ
ถ้าเกิดหลักๆก็ถ้าเกิดที่ไม่ได้ทำบางทีเขาอาจจะค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับเรื่องของแบบว่าถามว่าที่เขาอยากทำไหม คนปกติคือเขาก็ไม่ค่อยอยากทำนะเพราะแต่เราก็ไปอาจมีหน้าที่เราเป็นตัวแทนเราเป็น มีหน้าที่ที่ไปมอบความคุ้มครองไปอธิบายอะไรเงี้ยเขาก็มีความเปลี่ยนความคิดเขาได้ว่าเขาอยากจะมีติดไว้แต่บางคนมันก็ ต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันค่าใช้จ่ายอะไรบางทีเขาไม่ดูแลแค่ตัวเองเขาดูแลครอบครัวด้วยแต่ครอบครัวแฟนครอบครัวคนนี้อะไรเงี้ยบางทีค่าใช้จ่ายเขาไม่เพียงพอ ก็อาจจะแบบไม่ได้ทำแต่บางคนก็อาจจะทำอาจจะไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยก็เริ่มจากที่เราสบายก่อน
อืม
ใช่
อืม
ส่วนมากก็จะปัญหาด้านนี้ส่วนใหญ่ใช่ครับ
อืมก็คือถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เขาก็จะทำเพราะว่าเขาเห็นความสำคัญใช่ไหม
ส่วนใหญ่ ใช่ครับ
อืม อย่างนี้นี่เองไฟฟ้าแสดงว่าไฟฟ้าทำกันเยอะเลย
ก็
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าเกิดอย่างที่เจ้าคิดถามหลายๆคนก็ถามถ้าเกิดยิ่งคนที่ โตขึ้นอ่ะพี่
อืม
คือสุดท้ายอ่ะ พี่ทำวันนี้กับพี่ทำตอนโตพี่ก็ทำอยู่ดี
อืม
สู้พี่ทำตอนที่พี่ยังอายุน้อยๆแข็งแรงดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายผู้ใหญ่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเรา
อืม อืม
เราจะไป ไอ้นี่เขาไม่ได้หรอกเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิด คนใกล้ตัวเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเราได้ทุนประกันเราเห็นอันนั้นอ่ะเราจะมองว่ามันมีค่าขึ้นมาทันที
อืมก็คือว่า คนเนี่ยส่วนใหญ่อะไม่ค่อยอยากทำกันหรอก แต่ท้ายที่สุดพอโตขึ้นมีวัยวุฒิขึ้นฐานะพร้อมเขาก็อยากทำเขาก็ต้องทำกรมธรรม์คือคนที่ รากฐานเริ่มแข็งแรงก็คือเขามีกรมธรรม์กันทุกคน
ใช่
ใช่ค่ะ
เขาก็จะมาเสียดายว่าทำไมไม่ทำตั้งแต่อายุน้อยๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าทำตั้งแต่ตอนนี้เถอะถ้าพร้อมไม่ติดอะไรใช่
ใช
ใช่
ไหม
่
ใช่ครับ
เพราะว่าไปเจอลูกค้ามาส่วนใหญ่คนที่มีกรมธรรม์คือคนที่รากฐานแข็งแรงแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
หลายคนก็จะบ่นว่าน่าจะทำตั้งแต่10 ปี20 ปีที่แล้วใช่ไหม่
ใช
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะทุกคนเนาะ บางการเงินคือสิ่งสำคัญเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องของ การเช็คข้อมูลเรากลัวตัวแทนจะทิ้งอะอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ก่อนน่ะอาจจะแบบว่ามีเรื่องนี้เยอะแต่ณปัจจุบันเราประชุมกันเรื่องนี้บ่อยมาก
อ่ะ
เรื่องตัวแทนทิ้งหรือว่าตัวแทนไม่ดูแลหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเพิ่มจากที่มาหากันตัวตัวหรือดีลอะไรเงี้ยก็จะมาเป็นทีมอย่างเงี้ย
อืม
เป็นทีมแล้วก็มีช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นไลน์เบอร์โทรทั้งสามคน หรือว่าเบอร์สำนักงานเองมีทุกอย่างมันทุกวันนี้เอาง่ายๆคือระบบมันอัปเดตแล้วมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนที่เราจะคุยกันผ่านเอกสารกระดาษ
อืม
มันยากแต่ก่อนยากใช่แต่ทุกวันนี้มันอัปเดตบางทีเราไม่สะดวกเราก็โทรเข้าสำนักงานใหญ่ก็ได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากตัวแทนอ่ะจะอยู่ดูแลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเกิดกรณีสมมุติว่าถ้าเกิดเราออกมันก็จะเขาจะเราก็จะแจ้งเราถูกฝึกมาให้แจ้งอยู่แล้วว่าพี่เออผมออกก่อนนะอะไรเงี้ยผมมีธุระนู่นนั่นแต่มีคนน้องมาดูแลนะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวติดต่อกับน้องต่อได้เลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นการสืบทอดอยู่แล้วจะไม่มีการทิ้งไปเปล่าๆอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม
นโยบายใหม่
ดูคลิปนี้แล้วอยากจะสนใจจะทำประกันก็ติดต่อมาได้นะครับชื่อน้อง
น้องโรสค่ะ
และ
น้องกรณ์ครับ
น้อง จากบริษัท
กรุงไทยแอกซ่าสาขาสำนักงานใหญ่พระรามเก้าครับผม
สำนักงานใหญ่
อ๋อ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ น้องรถกับน้องกรณ์นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ทุกคนฝากบอกด้วยให้กดไลค์กดแชร์ช่องด้วย
ช่องอะไรคะพี่
ยังไม่ได้คิดชื่อช่องเลยเดี๋ยวตัดต่อไปก่อน
อ๋อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่
ฝาก ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่เขาด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ